สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกมันจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม ครับพี่ๆครับเบอร์โทรเบอร์นี้เลยครับพี่ๆ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม เบอร์นี้เบอร์เดียวครับพี่ๆครับใช้ทั้งโทรทั้ง add ไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ๆครับและพี่ๆสามารถกดสแกน คิว อาร์ Code นี้นะครับพี่ๆครับเพื่อ add ไลน์กับทางร้านได้ง่ายๆที่สแกน คิว อาร์ Code นี้ครับพี่ๆนี่สะดวกดีนะครับพี่ๆครับและพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆครับทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมมาเพิ่มในการตัดสินใจบอกน้องชายคนนี้แจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีและเต็มใจอย่างยิ่งที่จะให้บริการนะครับพี่ๆครับและวันนี้พระประมาณนี้นะพี่เนาะสี่สิบสามรายการวันนี้พระค่อนข้างเยอะครับพี่ๆครับแต่ราคาเบาๆครับพี่ๆครับวันนี้บอกได้เลยว่า ไม่อยากให้พลาดครับพี่ๆครับมาฟังกันก่อนพี่ๆอยากให้พี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ครับพี่ๆครับเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยครับพี่ๆครับเพราะว่าโปรโมชั่นพิเศษพิเศษน้องไม่เคยแจ้งล่วงหน้าครับพี่ๆครับบางทีน้องพี่เนาะอย่างเช่นวันนี้ครับพี่ๆครับเนาะวันนี้อาจจะช้านิดนึงนะพี่เนาะวันนี้คลิปนี้อาจจะ on ช้านิดนึงครับพี่ๆครับเพราะว่าวันนี้ตอนนี้บ่ายสามครึ่งแล้วครับพี่ๆครับน้องเพิ่งเริ่มอัดนะครับพี่ๆครับเพราะว่าเพิ่งมาถึงบ้านพี่ๆไปดูพระน้องพี่น้องพี่ๆน้องไปดูพระไปเหมาพระที่บ้านเข้ามาครับพี่ๆครับค่อนข้างมาช้าช่วงนี้รถติดเหลือเกินครับพี่ๆครับเอ่อเขาทำถนนกันนะครับพี่ๆก็เลยมาช้านิดนึงนะครับพี่ๆครับอยากให้พี่ๆกดติดตามกันไว้เวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้แจ้งเตือนที่หน้าจอโทรศัพท์พี่ๆอย่างเช่นวันนี้น้องมาเลทนิดหนึ่งเขาจะได้แจ้งเตือนนะพี่น้องว่าอ้าวมาละถึงแม้จะมาช้าแต่มานะครับพี่ๆครับก็ประมาณที่จะได้แจ้งเตือนนะพี่น้องแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้แล้วก็พี่ๆอย่าลืมนะพี่ๆนี่นะกติกาเดิมกติกาเดียวของทางร้านเราก็คือขอแค่พี่ดูให้ชอบกันก่อนดูให้ใช่กันก่อนดูให้ถูกอกถูกใจดูให้พึงพอใจกันก่อนครับพี่ๆครับเวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้แจ้งเตือนที่หน้าจอโทรศัพท์พี่ๆว่าเฮงดีพระบ้านมีการลงคลิปใหม่แล้วครับพี่ๆครับจะได้ไม่พลาดรายการที่อยากได้หรือจะได้ไม่พลาด อี พี ต่อๆไปฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเฮงดีพระบ้านให้ด้วยนะครับพี่ๆครับ ประมาณนี้ครับพี่ๆแล้วก็น้องพี่เนาะอ่ะน้องยังไม่ได้แจ้งไปครับพี่ๆครับราคาวันนี้ผมบอกได้เลยว่าพิเศษจริงๆครับพี่ๆครับในวันที่น้องมาช้าแบบนี้น้องมีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษให้ไม่เคยแจ้งล่วงหน้าพี่ๆก็จะไม่ทราบหรอกครับพี่ๆครับไม่มีท่านใดทราบเรารู้พร้อมๆกันแล้วน้องวันนี้น้องก็ตั้งใจว่าจะมาทำให้ถ้าสมมติมาช้ามาไม่ทันก็ต้องทำให้พิเศษให้นะพี่น้องวันนี้ครับพี่ๆครับองค์ละสามร้อยบาทนี่พิเศษสุดๆเลยครับพี่ๆครับวันนี้บอกได้เลยว่ารายการนี้ครับพี่ๆครับสี่สิบสามรายการบนถาดแดงใบนี้เอาแค่องค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆครับ ขออนุญาตตีหนึ่งทีแล้วเรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่านะพี่น้องกระดิ่งดังแล้วพี่ๆครับเราเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับวันนี้อาจจะไปไวนิดนึงเพราะว่าต้องพยายามกระชับคลิปให้ลงลงมานะพี่น้องถ้าใช้เวลามากครับพี่ๆครับคลิปยิ่งยาวไปครับพี่ๆอ้าวประมาณนี้นะพี่น้องเรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้พระลีลานะครับพี่ๆครับนี่เก่าๆเดิมๆสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆได้ความเก่าดีเลี่ยมเดิมๆนะครับพี่ๆครับเลี่ยมเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆครับนี่เก่าๆเดิมๆสวยน่ารักดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่น้องลีลาไม่ทราบที่แบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเก่าๆเดิมๆสวยดีเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สองครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆพระซุ้มกอครับพระกำแพงซุ้มกอกรุทุ่งเศรษฐีครับพี่ๆครับแบบเนี้ยนี่เนื้อหาเก่าจัดจ้านดีมีตลับบุ๊กให้หนึ่งใบนะครับพี่ๆครับแบบนี้สวยๆเนื้อจัดดีครับพี่ๆครับในซอกแขนลึกๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่เก่าดีสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้โอ้โหสวยมากๆเลยครับพี่ๆครับต้องเรียนว่าสวยมากๆเลยครับพี่ๆครับจุดแดงๆนี่คือว่านมะขามด้วยพี่เนาะแบบนี้เนื้อหาจัดจ้านดีเอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สามครับพี่ๆครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคพี่ๆครับเนี่ยพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะพี่เนาะองค์นี้ครับพี่ๆครับเขาเลี่ยมเปิดอ่ะเขาเรียกเขาเรียกว่าเลี่ยมปิดขอบนะพี่น้องเลี่ยมจับขอบไว้แบบนี้ครับพี่ๆครับปิดขอบหมดเลยครับพี่ๆทำให้เราไม่สามารถเห็นผงพุทธคุณได้ครับพี่ๆครับว่าอุดเต็มหรือเปล่านะพี่น้องก็เลยวันนี้เอามาแบ่งปันกันไปครับพี่ๆครับเนี่ยยันด้านหน้ามะอะอุอุยังคมชัดดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงดงามมีความน่าใช้ดีผิวพรรณเดิมๆพี่ๆครับแบบนี้พระบ้านๆเดิมๆสวยดีน่าใช้ดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สี่ครับพี่ๆครับแบบเนี้ยพระผงเราพี่น้องพิมพ์ใบโพหลวงพ่อคงครับพี่ๆครับแบบเนี้ยสวยดีครับพี่ๆครับนี่เก่าๆเดิมๆสวยงามดีหลังเรียบนะครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับไม่ค่อยได้เจอครับพี่ๆครับนานๆจะเจอสักหนึ่งองค์นะครับพี่ๆครับแบบเนี้ยพระผงนะครับพี่ๆครับพระเนื้อผงแล้วพี่น้องพิมพ์ลักษณะพิมพ์ใบโพครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆสวยดีครับพี่ๆครับแบบเนี้ยหลวงพ่อคงเขาระบุว่าหลวงพ่อคงครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยๆแบบนี้เดี๋ยวไปต้องลองดูครับพี่ๆครับนี่เรียบพลาสติกกันน้ำให้เรียบร้อยเดี๋ยวนี้แค่ค่าเลี่ยมก็หนึ่งร้อยบาทต้องมีแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่ห้าครับพี่ๆครับแบบนี้พระพระสมเด็จนะครับพี่ๆครับพระสมเด็จเก่าๆเดิมๆสวยดีชอบเนื้อแบบนี้ไหมครับพี่ๆครับนี่เก่าๆเดิมๆสวยเลยครับพี่ๆครับเนื้อหาเก่าๆหนึบๆแน่นๆเหนียวๆแบบนี้เลยครับพี่ๆได้ความเก่าดีสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีครับพี่ๆครับสวยงดงามดีเลยพี่ๆนี่เก่าๆเดิมๆแล้วลองดูด้วยพี่เนาะขอบข้างแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ลักษณะแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่เก่าดีสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับพระสมเด็จครับพี่ๆสวยๆเนื้อหาหนึบๆแน่นๆเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่หกครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆพระรอดหลวงพี่ๆองค์นี้สวยนะครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆได้ความเก่าดีครับพี่ๆครับแบบนี้แบบลักษณะคล้ายๆพระคงรวมกับพระรอดเราพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับกลายเป็นพระรอดหลวงครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยเลยครับพี่ๆครับแบบเนี้ยสวยงดงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับใบโพเด้งๆเลยนะครับพี่ๆครับโพเด้งๆเลยแบบนี้สวยดีครับพี่ๆครับเนี่ยเนื้อหาเก่าจัดจ้านดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆได้ความเก่าได้ความสวยงามและมีความน่าใช้ดีแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่เจ็ดครับพี่ๆครับพระศิวลีหลวงพ่อกวยชุตินทโรพี่ๆเนี่ยพระเนื้อผงพุทธคุณครับพี่ๆครับเนี่ยหนาปึกเลยนะครับพี่ๆครับหนาปึกเลยด้านหลังมีรูปรูปถ่ายหลวงพ่อกวยบรรจุด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆ two in one เลยครับพี่ๆครับแบบนี้ได้รูปถ่ายหลวงพ่อกวยด้วยครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพี่ๆบอกว่าเอ๊ะตอนแรกก็จะถามว่ารู้ได้ไงว่าหลวงพ่อกวยครับพี่ๆครับอันนี้น้องก็ไม่ทราบนะครับพี่ๆเพราะน้องบิดมาด้านหลังปุ๊บอ๋อมีรูปถ่ายติดมาด้วยแบบนี้ครับพี่ๆครับผงเก่าๆเดิมๆสวยงดงามดีน่าใช้ดีหลวงพ่อกวยแบบนี้เลี่ยมเดิมๆเอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆพระรือขงลำพูนพี่ๆครับแบบนี้เราดูดูพี่น้องเก่าๆเดิมๆดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆครับพระเนื้อดินเก่าๆพระสกุลลำพูนครับพี่ๆครับมีความสวยงดงามมีความอ่อนช้อยดีครับพี่ๆครับถึงแม้องค์ใหญ่ขนาดนี้แต่รายละเอียดติดดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่น้องพระเนื้อดินสวยมากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ต้องเรียกว่าสวยเลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับพระลือโขงพี่ๆครับกรุเขาเรียกว่ากรุสันกูเหล็กครับพี่ๆครับแบบนี้จังหวัดลำพูนนะครับพี่ๆครับสวยดีน่าใช้ดีเอาสามร้อยบาทนี่องค์แบบนี้น่ารักดีก็เอาแค่สามร้อยครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่เก้าครับพี่ๆครับแบบนี้น้องพี่น้องหลวงพ่อหนูพี่ๆครับวัดตโนดชุมพรพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยๆเลยครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงบ้านๆเดิมๆนะครับพี่ๆครับเนี่ยเหรียญมีเอกลักษณ์ดีครับพี่ๆครับเหรียญมีเอกลักษณ์ดีแบบนี้หลังยันนะครับพี่ๆครับสวยเลยพี่ๆครับเนื้อทองแดงเก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับหูห่วงเดิมๆอยู่ครบหมดครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีหลวงพ่อหนูนะครับพี่ๆครับวัดตโนดจังหวัดชุมพรพระพระเกจิอาจารย์สายทางใต้ครับพี่ๆครับแบบนี้ยิ่งจังหวัดชุมพรไม่ค่อยมีครับพี่ๆครับนานๆจะเจอสักหนึ่งเหรียญครับพี่ๆครับแบบนี้เอาสามร้อยบาทถึงแม้จะผ่านการใช้งานมาบ้างเนาะพี่น้องพี่ๆเนาะแต่ว่ายังดูโดยรวมน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆครับพระพุทธชินราชปีสองพันสี่ร้อยหกสิบครับพี่ๆครับแบบนี้ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบครับพี่ๆครับข้างกระบอกห่วงเชื่อมเก่าๆเดิมๆนะครับพี่ๆครับ การแสดงกสิกรรมมณฑลฝ่ายเหนือครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องหลังจะเป็นพญานาคแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เก่าๆเดิมๆสวยดีดูลวดลายรายละเอียดครับพี่ๆครับน่ารักมากมากมากเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อทองแดงเก่าๆเดิมๆสวยดีน่ารักน่าใช้ดีพระพุทธชินราชครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่น้องปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบแบบนี้เก่าๆเดิมๆเด้งๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมพี่ๆครับเหรียญพ่อบ่ายวัดช่องลมเป็นเนื้ออัปปากาเนาะพี่น้องแบบนี้น่ารักดีครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีคมๆชัดๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามและคมชัดดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมครับพี่ๆครับแบบนี้นี่นะพี่น้องที่ระลึกครับพี่ๆครับที่ระลึกฉลองโบสถ์และรูปรอพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่แบบนี้ครับพี่ๆครับระบุปีพศให้เรียบร้อยแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับสวยงดงามดีน่าใช้ดีเนื้อปากกาเก่าๆเดิมๆบ้านๆเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบสองครับพี่ๆครับเหรียญหล่อหยดเอ้ยเหรียญหยดน้ำครับพี่พี่เหรียญหล่อพี่ๆครับเหรียญหยดน้ำหลวงพ่อจงครับพี่ๆครับเนี่ยหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกพี่ๆครับน่ารักดีครับพี่ๆโดยรวมถือว่าน่ารักเลยพี่ๆเก่าๆเดิมๆบ้านๆอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างนิดหน่อยครับพี่ๆครับแบบนี้อันนี้พระบ้านๆอะไรยังเกาะติดอยู่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่น้องหลังยังดูคมชัดดีครับพี่ๆครับแบบนี้ดูครับพี่ๆชอบความสวยชอบความคมไหมครับพี่ๆครับแบบนี้เหรียญนี้สวยงามและคมชัดเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆสวยดีน่าใช้ดีเหรียญหลวงพ่อจงแบบนี้เหรียญหยดน้ำเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบสามครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆโอ้เหรียญนี้หายากนะครับพี่ๆครับเหรียญหลวงพ่อเต๋พี่ๆครับแบบนี้ปีแปดเจ็ดครับพี่ๆครับสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีเหรียญหน้าคู่ครับพี่ๆครับแบบนี้นี่หลวงพ่อเต๋คงทองนะพี่น้องวัดสามงามจังหวัดนครปฐมครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆที่ระลึกในงานพระป่าวัดสามงามครับพี่ๆครับแบบนี้ปีสองห้าสองศูนย์นะครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆเมื่อกี้แปดเจ็ดขออภัยครับน่าจะเป็นอายุครับพี่อายุนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีครับพี่ๆน่ารักดีปีสองห้าสองศูนย์พี่ๆครับขออภัยนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงลมดำเดิมๆสวยงดงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆสวยๆคลาสสิกดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อเต๋คงทองนะพี่นะระบุปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบครับพี่ๆครับแบบนี้แหละครับพี่ๆสวยดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเนี่ยเก่าๆเดิมๆหิ้งๆบ้านๆเอาลงจากหิ้งมาแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูนะครับพี่ๆสวยดีน่าใช้ดีเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบสี่ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆครับกองพันลำปางพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงามดีปีหนึ่งแปดนะครับพี่ๆครับสวยเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ไม่ต่อโค้ดนะพี่ๆเนาะองค์นี้เขาไม่ได้ต่อโค้ดครับพี่ๆครับสวยดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่น่ารักดีครับพี่ๆครับมณฑลทหารบกที่เจ็ดค่ายสุรศักดิ์มนตรีครับพี่ๆครับจัดสร้างแบบนี้สวยดีครับพี่ๆครับน่ารักสุดๆเลยพี่ๆแบบนี้สวยๆน่ารักน่ารักหลวงพ่อเกษมเขมโกสำนักสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อเกษมเขมโกปีหนึ่งแปดน่ารักแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่ดูนะพี่เนาะถึงแม้จะดูว่าผ่านการใช้งานมาบ้างครับพี่ๆครับแต่โดยรวมผมว่ายังดูน่ารักน่าใช้ดีรายละเอียดยังดูคมชัดดีครับพี่ๆครับแบบนี้ระบุปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆน่ารักดีสวยงดงามมีความน่าใช้ดีมทบเจ็ดครับพี่ๆครับแบบนี้สร้างค่ายสุรศักดิ์ค่ายสุรศักดิ์มนตรีจัดสร้างแบบนี้น่ารักเลยครับพี่ๆครับเอาสามร้อยรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สิบห้าพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเหรียญอ่าเหรียญประจำวันเกิดหลวงปู่ใจนะครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงปู่ใจวัดเสด็จครับพี่ๆครับนี่เก่าๆเดิมๆสวยงดงามดีครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงประจำวันศุกร์นะพี่เนาะพระยืนประจำวันศุกร์ครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเหรียญรูปทรงเสมาผ่านการใช้งานมาบ้างแต่โดยรวมถือว่าน่ารักมากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงปู่ใจวัดเสด็จครับพี่ๆครับเหรียญประจำวันศุกร์แบบนี้สวยดีน่าใช้ดีนะครับพี่ๆครับนี่โอ้โหดูตัวหนังสือครับพี่ๆครับเป็นแท่งเป็นสันแบบนี้นะครับพี่ๆครับงดงามดีเลยทีเดียวเชียวครับพี่ๆครับต้องเรียกว่างดงามดีเลยทีเดียวเชียวครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่น่ารักดีนะพี่นะเอาสามร้อย รายการต่อมารายการที่สิบหกครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่ออ่าหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับพี่ๆครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพี่ๆครับนี่พระเกจิอาจารย์แห่งเมืองกรุงเก่าพระนครศรีอยุธยาเหรียญรูปทรงเสมาเป็นรูปทรงหลวงพ่อขันนั่งเต็มองค์ครับพี่ครับนั่งขัดสมาธิเต็มองค์ตัวพี่น้องแบบนี้น่ารักดีครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆบ้านๆระบุว่าวัดนกกระจาบแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยเลยครับพี่ๆนี่สวยๆคลาสสิกคลาสสิกแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเนี่ยเนาะพี่เนาะเนื้อทองแดงเก่าๆเดิมๆนะครับพี่ๆครับชอบมากๆเลยพี่ๆแบบเนี้ยสวยดีน่าใช้ดีนะครับพี่ๆครับเหรียญรูปทรงเสมามีความสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบเอาสามร้อยบาท รายการต่อมานะครับพี่ๆครับรายการที่สิบเจ็ดครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆนี่โอ้โหดูครับพี่ๆครับแบบเนี้ยพระพุทธชินราชใบเสมาครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเลี่ยมจับขอบเดิมๆนะครับพี่ๆครับชินตะกั่วนะพี่เนาะพระกรุเก่าๆของเมืองพิษณุโลกนะครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆเนี่ยชินตะกั่วสนิมแดงครับพี่ๆครับแบบนี้น่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับต้องเรียนว่าน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูด้วยพี่เนาะได้ความเก่าเดิมดีสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบแปดครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆหล่อปกโพนะครับพี่ๆครับหล่อปกหล่อนาคปกพี่ๆครับหล่อนาคปกแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยลองดูครับพี่ๆครับนี่หลังพญานาคแบบนี้นะครับพี่ๆครับหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวจังหวัดสุพรรณบุรีครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีครับพี่ๆครับนี่จะเป็นน้องปางนาคปกแบบนี้เก่าๆเดิมๆนะครับพี่ๆครับโลหะเก่าๆเดิมๆเลี่ยมพลาสติกกันน้ำเรียบร้อยแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบเก้าครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆนี่โอ้โหพระลีลาใบข้าวหลวงปู่สวงนะครับพี่ๆครับหลวงปู่สวงใช่ไหมครับพี่ๆครับหลวงปู่สวงนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับสวยดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆหลวงปู่สวงวัดอ่าวัดชีปะขาวครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้นี่ด้วยความคลาสสิกดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะพระลีลาใบข้าวแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยเลยพี่ๆเอ้ยเอานี้เขาเรียกว่าลีลาฐานตุ้มนะพี่เนาะใบข้าวจะต้องไม่มีฐานครับพี่ๆครับอันนี้จะเป็นฐานตุ้มนะครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีพี่ๆครับแต่ว่าเป็นอาจารย์เดียวกันครับพี่ๆครับหลวงปู่สวงนั่นแหละครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆสวยดีดูโลหะเก่าๆเดิมๆแบบนี้น่ารักน่าใช้ไหมครับพี่ๆครับนี่ดูความเก่าของโลหะแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยเลยแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบก็เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบครับพี่ๆนี่เลยแบบนี้ครับพี่ๆครับพระพุทธชินราชครับพี่ๆครับพระพุทธชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดียันอกเราหน้าหลังครับพี่ๆครับหล่อโบราณเก่าๆเดิมๆสวยดีน่าใช้ดีอุดกริ่งนะครับพี่ๆครับกริ่งเขย่าดังดี เขย่าดังครับพี่แต่อาจจะไม่ได้ดังกังวานมากนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับสวยดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะเก่าๆเดิมๆบ้านๆสวยงามดีน่าใช้ดีนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับหน้าตาพอติดให้เราได้เห็นอยู่บ้างครับพี่ๆครับโดยรวมถือว่ายังดูน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเนี่ยหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วยันอกเราหน้าหลังแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีนะครับพี่ๆครับนี่เอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างเลยครับพี่ๆพระพุทธชินราชแบบนี้กิ่งเขย่าถือว่ายังดังอยู่ครับพี่ๆครับไม่ได้กิ่งขัดนะครับพี่ๆครับแต่อาจจะแบบไม่ได้ดังกังวานมากครับพี่ๆครับแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดพี่ๆนี่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้พระอ่าพระพุทธนะครับพี่ๆพระพุทธอ่าอยุธยาสามขาครับพี่ๆครับแบบนี้ตั้งได้นะพี่นะสามารถตั้งได้เลยครับพี่ๆครับเนี่ยหิ้งพระเล็กๆเอาไว้ตั้งได้พี่ๆครับหน้ารถตั้งได้ครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อออกสำริดกับดำครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยน่ารักนะครับพี่ๆครับพระอยุธยาสามขาสวยดีเอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ ยี่สิบสอง ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเนื้อหาเก่าๆและจัดจ้านดีลองดูได้เลยครับพี่ๆครับเลี่ยมจับขอบเดิมๆครับพี่ๆครับต้องเรียนว่าเลี่ยมจับขอบเดิมๆมาแล้วมีรอยจานครับพี่ครับนี่ที่สำคัญคือมีรอยจานบริเวณนี้ครับพี่ๆครับคมๆชัดๆหนึ่งจุดเลยครับพี่ๆดูโลหะนะครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะเก่าจัดสวยจริงครับพี่ๆครับที่ระลึกปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยดีน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เก่าๆเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเนื้อหาเก่าดีจัดจ้านดีแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่ ยี่สิบสาม ครับพี่ๆครับเชียงแสนปกโพพี่ๆครับแบบนี้เนื้อชินตะกั่วสนิมแดงเดิมๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆสวยๆแบบนี้นะครับพี่ๆครับสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเนี่ยชินตะกั่วสนิมแดงเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆครับได้ความเก่าดีสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้น้องพี่น้องลองดูได้เลยครับพี่ๆครับนี่โอ้โหชินตะกั่วเก่าๆเดิมๆสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้สวยเลยพี่ๆนี่ปกโพเชียงแสนปกโพครับพี่ๆครับแบบนี้งดงามดีเอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบสี่พี่ๆต้องดูนี่เลยครับพี่ๆครับพระมเหสวนครับพี่ๆครับ เลี่ยมจับขอบเดิมๆพี่ๆครับเนี่ยกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีครับพี่ๆครับเดิมๆสวยดีชินตะกั่วสนิมแดงเก่าๆคลาสสิกดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆสนิมแดงคมทั่วเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะเก่าๆเดิมๆสวยๆคลาสสิกคลาสสิกแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดครับพี่ๆครับต้องเรียนว่าไม่ควรพลาดครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเก่าๆเดิมๆสวยดีน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับพระบ้านๆอาจจะมีผิวพรรณเปิดๆไปบ้างครับพี่ๆครับตามน้องพี่น็อตอยู่ที่การเก็บรักษาครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ ยี่สิบห้า ครับพี่ๆครับแบบนี้จะเป็นท้องเหรียญหล่อครับพี่ๆครับเหรียญหล่ออ่าหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยครับพี่ๆครับแบบนี้หล่อโบราณเก่าๆเดิมๆสวยดีชอบไหมครับพี่ๆครับแบบนี้โลหะเก่าจัดๆเลยครับพี่ๆครับลองดูได้เลยพี่ๆนี่ดูเก่าดีสวยงดงามดีและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยดีน่ารักดีครับพี่ๆครับแบบนี้คลาสสิกดีถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาสามร้อยบาท อย่าลืมนะครับพี่ๆครับองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆดูให้เลยพี่ๆครับดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับพี่ๆครับแล้วก็อย่าลืมพี่ๆครับพี่ๆท่านใดปิดก่อนได้ก่อนนะพี่น้องไม่ดราม่ากันนะครับพี่ๆครับราคาแบบนี้ครับพี่ๆผมว่าโอ้โหจะชนกันหลายเจ้าเลยครับพี่ๆครับยังไงพี่ๆท่านใดพิมพ์ปิดก่อนหรือว่าบอกปิดก่อนต้องได้ก่อนนะครับพี่ๆครับนี่เพื่อความเป็นมาตรฐานนะพี่น้องก็รักก็ยึดติดกติกาเดิมของเรานะครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่ยี่สิบหกนะครับพี่ๆครับนี่ครับพี่ๆครับพระพุทธชินราชครับพี่ๆครับพิมพ์เข่าลอยเก่าๆเดิมๆสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับดูเนื้อหาโลหะครับพี่ๆเนี่ยหน้าตาติดนะครับพี่ๆครับเนี่ยอย่างนี้เลยครับพี่ๆหน้าตาติดอยู่ครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีน่าใช้ดีนะครับพี่ๆครับพระพุทธชินราชพิมพ์เข่าลอยครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินวัดดอนจหอมครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่น้องนี่เลยครับพี่ๆครับเหรียญหล่อคู่บ้านคู่เมืองครับพี่ๆครับแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์จอบนะครับพี่พิมพ์จอบเขาจะมีสองพิมพ์พี่ครับจะมีจอบเล็กและจอบใหญ่ครับพี่ๆครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์จอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับพี่ๆเอ้ยหลวงพ่อเพชรครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีน่าใช้ดีนะครับพี่ๆครับหลังเรียบแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆบ้านๆครับพี่ๆครับแบบนี้หูปิ้งปิ้นๆเลยพี่ๆครับแบบนี้หูปิ้งปิ้นๆเลยนะครับพี่ๆครับสวยดีเอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบแปดครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อทานะพี่นะองค์นี้ครับพี่ๆครับพระปิดตาขมวดมวยผมหลวงพ่อทาพเนียงแตกครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นเนื้อเมฆพัดครับพี่ๆครับเหมือนจะเป็นการลงรักและปิดทองหนึ่งรอบนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเนี่ยจะเห็นเหมือนคราบรักนะพี่น้องเกาะติดตามซอกตามมุมแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูกันได้เลยครับพี่ๆครับสวยดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับพระปิดตาขมวดมวยผมหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกแบบนี้สวยดีเอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบเก้าพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่อันนี้รูปหล่อรุ่นรุ่นแรกนะครับพี่ๆครับรุ่นแรกหลวงพ่อทาอีกหนึ่งรายการครับพี่ๆครับไม่ว่าจะเป็นพระปิดตาหรือเหรียญหล่อครับพี่ๆครับยอดนิยมทั้งสิ้นครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อทาพเนียงแตกครับพี่ๆครับน่ารักดีแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยดีน่ารักดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะเหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อทาแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยๆเลยพี่ๆลองได้เลยแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สามสิบครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆพระชัยวัดออกวัดหัวงิ้วนะครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆแต่ว่าเป็นวัดออกออกวัดหัวงิ้วนะครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ๆครับหล่อเก่าๆหล่อโบราณแบบนี้สวยแล้วพี่ๆลองดูโลหะครับพี่ๆครับนี่ได้ความเก่าดีสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะเก่าๆเดิมๆสวยดีแล้วพี่ลองดูเนี่ยขึ้นรายตามุ้งนะครับพี่ๆครับนี่นะพี่เนาะแล้วก็ดูรอยตะไบใต้ฐานครับพี่ๆครับน่ารักดีแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบเอ็ดครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆแบบนี้น่ารักไหมครับพี่ๆพระชัยวัฒน์นะครับพี่ๆครับพระชัยวัฒน์หลวงพ่อเปลี่ยนครับพี่ๆครับแบบนี้ปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆเนื้อจัดจ้านดีครับพี่ๆครับแบบนี้พระบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับวัดบึงนครอ่านครราชสีมานะครับพี่ๆครับหรือว่าโคราชนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้ดูครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยเลยครับพี่ๆครับเนื้อในเป็นไงครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงดงามดีมีความน่าใช้ดีนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่เนาะเก่าๆสวยๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้พระชัยวัฒน์หลวงพ่อเปลี่ยนไม่ค่อยได้เจอด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้น่ารักดีพี่ๆลองดูได้เลยนี่หลวงพ่อเปลี่ยนวัดวัดบึงครับพี่ๆครับแบบนี้จังหวัดนครราชสีมาครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงดงามมีความน่าใช้ดีเล็กๆกำลังพอดีพอดีแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สามสิบสองครับพี่ๆครับพระปิดตาพี่ๆครับนี่ยันยุ่งเลยครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะหลังหลังตัวนะครับพี่ครับหลังต่อโค้ดตัวนะหนึ่งจุดนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับหลวงปู่ทิมอิสริโกพี่ๆลองดูได้เลยแบบนี้น่ารักดีครับพี่ๆครับน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้เป็นเนื้อโลหะผสมนะพี่เนาะเก่าๆเดิมๆบ้านๆสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้นี่พี่ๆต่อโค้ดหนึ่งจุดนะครับพี่ๆครับเป็นโค้ดตัวนะหลวงปู่ทิมครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีน่ารักดีเอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบสามพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่ประภามณฑลข้างอู่เนื้อทองแดงเก่าๆเดิมๆสวยดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่ด้วยความเก่าด้วยความสวยงามและมีความน่าใช้ดีแบบนี้หล่อหนาๆแล้วก็เหมือนเห็นรอยจานจางๆนะครับพี่ๆครับเห็นไหมครับพี่ๆบริเวณนี้แต่ไม่ต้องตรงจุดตรงกลางนะครับพี่ๆครับเห็นรอยจานจางๆอยู่ครับพี่ๆครับแบบนี้โดยรวมน่ารักดีครับพี่ๆครับแบบนี้ไม่แพงด้วยน่ารักน่าใช้ดีอ่าพิมพ์ประภามณฑลข้างอุครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระกริ่งหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับพี่ๆครับแบบนี้น่ารักไหมครับพี่ๆสวยดีน่ารักดีครับพี่ครับเป็นเนื้อโลหะผสมรมดำพี่ๆครับนี่ กิ่งเขย่าดังนะครับเขย่าดังแต่อาจจะไม่ได้ดังกังวานครับพี่ครับเขย่าใกล้ๆหูพี่ๆได้ยินอยู่แล้วครับพี่ๆครับถือว่าเป็นอุดกริ่งยังอยู่นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีพระกริ่งหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีเล็กๆสวยๆแบบนี้กำลังน่ารักเลยครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆแบบนี้สวยเลยเอาสามร้อย รายการต่อมารายการที่สามสิบห้าครับพี่ๆครับถึงสายเครื่องรางกันบ้างแล้วครับพี่ๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเพราะว่าองค์นี้พี่ๆลองดูเลยโอ้โหพี่ๆครับผมดูเนี่ยดูว่าเป็นกระดูกนะครับพี่ๆครับในส่วนตัวนะครับพี่ๆครับผมคิดว่าน่าจะเป็นกระดูกนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับไม่กล้าตีงออาครับพี่ๆครับนี่พี่ๆจะตกใจครับพี่ๆครับแบบเนี้ยผมตีราคากระดูกไปให้นะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่น้องสวยดีครับพี่ๆครับนี่เป็นแม่นางกวักครับพี่ๆครับแต่อันเนี้ยผมไม่มั่นใจเขาเรียกปีอะไรครับพี่ๆมองไม่เห็นแล้วครับพี่ๆครับแบบเนี้ยไม่รู้เป็นปีนักษัตริย์อะไรนะครับพี่ๆครับแบบนี้ปีม้าเหรอครับพี่ๆครับไม่มั่นใจนะครับพี่ๆครับแบบเนี้ยสวยดีแล้วเป็นพระพุทธยืนแบบนี้ครับพี่ๆสวยดีน่าใช้ดีเป็นอ่าเขาเรียกว่าสามส่วนนะพี่พี่ๆเนาะเป็นสามส่วนครับพี่ๆครับแบบเนี้ยสวยดีน่าใช้ดีแบบนี้เอาสามร้อยบาทแค่ค่าเลี่ยมก็จะหมดแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้ไม่แพงเอาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สามสิบหกครับพี่ๆครับพระปิดตาพี่ๆครับแบบเนี้ยนี่เลยพี่ๆครับวัดโพท่าเตียนพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะเก่าๆเดิมๆมวลสารเต็มๆเลยครับพี่ๆครับแบบเนี้ยวัดโพท่าเตียนเก่าๆเดิมๆสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยพระปิดตาเนื้อผงน้ำเนื้อผงกระดูกครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อผงกระดูกครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆหรือที่เขาเรียกว่าเนื้อผงกระดูกผีนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องวัดโพท่าเตียนน่ารักดีเอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบเจ็ดครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเนี่ยสีผึ้งอันดับหนึ่งครับพี่ๆครับหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งพี่ๆลองดูแบบนี้สวยไหมครับพี่ๆครับเนี่ยสีผึ้งเต็มๆเลยพี่ๆสีผึ้งสีเขียวมรกตแบบนี้งดงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆครับเลี่ยมพลาสติกกันน้ำให้เรียบร้อยแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเอาสามร้อยบาท รายการต่อมาพี่ๆรูปถ่ายหลวงพ่อกลวยชุดอินทโรครับพี่ๆครับแบบนี้บานเล็กๆให้เด็กๆคล้องไว้ใช้ได้ครับพี่ๆครับแบบนี้ใกล้ปิดเทอมแล้วนะพี่เนาะใกล้ปิดเทอมแล้วครับพี่ครับช่วงนี้หน้าน้ำหลากครับพี่ๆครับกลัวเด็กๆจะไปเล่นไกลกันครับพี่ๆครับแบบนี้ให้หลวงรูปหลวงพ่อกลวยติดตัวไว้ครับพี่ๆครับแบบนี้มีตะกรุดสามดอกครับพี่ๆครับสวยดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเนี่ยตะกรุดเนื้อน่าเป็นทองเหลืองทองแดงแล้วก็เป็นกระไหล่เงินหรือเปล่าครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆรูปถ่ายหลวงพ่อกลวยชุดอินทโรเล็กๆดีครับพี่ๆครับเนี่ยเล็กๆน่ารักดีเด็กๆเอาไว้คล้องใช้ได้ครับพี่ๆครับเนี่ยเทียบเหรียญหนึ่งบาทนะครับพี่ๆครับเนี่ยเล็กๆเด็กๆของใช้ได้แบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบเก้าครับพี่ๆครับแบบนี้ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นพ่อจีนนะครับพี่ๆครับพี่ครับหลวงปู่จีนเนาะพี่ๆเนาะหลวงปู่จีนวัดท่าราชครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเล็กๆน่ารักดีครับพี่ๆครับเป็นเนื้อผงจุ่มลักปิดทองแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีเนื้อหาแบบมันๆแล้วครับพี่ๆครับพระปิดตาพิมพ์เล็กหลวงปู่จีนวัดท่าราชครับพี่ๆครับแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่สี่สิบครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นตะกรุดอ่าเขาเรียกอะไรพี่นะตะกรุด หัวใจโรคธาตุครับพี่หัวใจโรคธาตุแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่ใจวัดเสด็จครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีมีรอยจานหนึ่งจุดนะครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่ๆเนาะตะกั่วค่อนข้างเก่าเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นม้วนตะกั่วแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆบ้านๆเอกลักษณ์ก็คือการมีเชือกนะครับพี่คล้ายๆเชือกผูกแขนนะครับพี่ครับเนี่ยมัดไว้แบบนี้นะพี่เนาะนี่คือเอกลักษณ์หลวงหลวงปู่ใจเลยครับพี่ๆครับแบบนี้พระนี่เลยพี่ๆลูกอมหัวใจโลกธาตุหลวงปู่ใจวัดเสด็จแบบนี้สวยงามดีเอาสามร้อยบาท เก่าๆเดิมๆมีรอยจานครับพี่ครับนี่มีรอยจานนอกหนึ่งจุดแบบนี้นะครับพี่ๆครับแต่ไม่รู้ว่าด้านในมีรอยจานอีกเพิ่มอีกหรือเปล่านะพี่นะแบบนี้เอาสามร้อยครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่สี่สิบเอ็ดครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆแบบนี้สวยไหมครับพี่ๆนี่เก่าๆเดิมๆสวยดีไม่รู้มีรูปหรือหรือเปล่านะครับพี่ๆครับไม่รู้บรรจุรูปหรือเปล่านะพี่นะผมไม่มั่นใจว่าเป็นที่ไหนด้วยครับพี่ๆครับโดยปกติแล้วครับพี่ๆโดยส่วนตัวแล้วก็ยังไม่ทราบเลยครับพี่ๆว่าเป็นที่ไหนนะครับพี่ๆครับมีรูปไหมพี่ๆไม่น่ามีนะพี่เนาะส่องไปไม่เห็นครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเนี่ยผมไม่เห็นนะพี่นะอ๋อไม่เห็นนะครับครับส่องทะลุเฉยๆครับพี่ๆครับส่องทะลุเฉยๆนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่น่าจะเป็นกระดูกด้วยเนาะเป็นน้ำเต้าเรียกซับน้ำเต้าดูดซับแบบนี้ไม่ทราบที่สวยดีรอยจานเต็มๆครับพี่ๆนี่ต้องบอกเลยว่ารอยจานเต็มๆเลยพี่ๆแบบนี้สวยงามดีน่าใช้ดีเอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สี่สิบสองครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่เป็นเขาควายนะครับพี่ๆครับเขาควายเอามาแกะเป็นเสือแบบนี้ครับพี่ๆครับเสือแกะเป็นเขาควายนะครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีน่ารักดีครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยๆเลยพี่ๆครับเป็นเขาควายนะครับพี่ๆครับแกะเป็นรูปเสือแบบนี้สวยดีน่าใช้ดีเลี่ยมพลาสติกกันน้ำให้เรียบร้อยแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท และมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้ของวันนี้ครับพี่ๆครับรายการที่สี่สิบสามพี่ๆครับเนี่ยพี่ๆอันนี้น่าจะเป็นไม้ไผ่หรือเปล่าครับพี่ๆครับเนี่ยเนาะพี่เนาะน่าจะเป็นไม้ไผ่หรือเปล่าครับพี่ๆครับแบบเนี้ยคล้ายๆไม้ไผ่ตันเลยครับพี่ๆครับแบบเนี้ยสวยดีครับพี่ครับรอจานยันนะโมพุทธายะหรือว่ายันครูของหลวงหลวงพ่อเดิมนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆนะโมพุทธายะแบบนี้ยันพุทธซ้อนหลวงพ่อเดิมครับพี่ๆครับแบบนี้มีตัวอักขระเยอะเลยครับพี่ติดเยอะแยะเลยครับพี่ๆครับแบบเนี้ยสวยงดงามมีความน่าใช้ดีน่าจะเป็นประมาณตะกรุดไม้คูนะพี่เนาะตะกรุดไม้ไผ่ตะกรุดไม้คูตะกรุดตันแบบนี้สวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่พี่ๆไม้เก่าๆเดิมๆมีรอยจานยันนะโมพุทธายะหรือว่ายันพุทธซ้อนนั่นเองครับพี่ๆครับแบบเนี้ยสวยดีน่าใช้ดีแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆพี่ๆลองดูความเก่านะพี่นะดูครับพี่ๆครับไม้ค่อนข้างเก่าจัดๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงดงามมีความน่าใช้ดีแล้วดูแล้วดูรอยจานครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้สวยดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปสามร้อยบาทดูราคาครับพี่ๆครับวันนี้บอกแล้วว่าไม่ได้แพงองค์สี่สิบสามรายการบนฐานแดงใบนี้องค์ละสามร้อยบาท สัญญาณกิ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆครับแสดงว่าวันนี้ครับพี่ๆคลิป อี พี หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่เนี่ยพี่น้องน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันครับพี่ๆครับชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมมาเพิ่มในการตัดสินใจบอกน้องชายคนนี้แจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีเอ้ยยินดีและเต็มใจให้บริการนะพี่น้องวันนี้ครบถ้วนแล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดไป ต้องขอต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆครับวันนี้ก็ต้องขอบขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยที่เข้ามารับชมเข้ามาอุดหนุนน้องและยังกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันเสมอมาครับพี่ๆครับกราบขอบพระคุณจากใจจริงๆครับพี่ๆวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆครับกติกาเดิมกติกาเดียวของทางร้านเราก็คือขอแค่พี่ดูให้ชอบกันก่อนดูให้ใช่กันก่อนดูให้ถูกถูกใจดูให้พึงพอใจกันก่อนครับพี่ๆครับแล้วค่อยปิดพักกันไปพี่ๆปิดก่อนได้ก่อนยิ่งราคาแบบนี้องค์ละสามร้อยบาทแบบนี้ครับพี่ๆครับพี่ๆต้องรีบนิดนึงนะครับพี่ๆครับปิดก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยนะครับพี่ๆครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆครับขอให้มีแต่ความสุขครับพี่ๆวันนี้แล้วเรามาเจอเจอกันทุกๆวันนะครับพี่ๆครับตีห้าและสี่โมงเย็นของทุกๆวันเรามีนัดกันที่นี่ที่ช่องเฮงดีพระบ้านพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่ๆครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ